ครับสวัสดีครับผมเชลิญชัยพันพื้นพิทนะครับผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทชาโมกนะครับวันนี้เป็นวันดีที่ได้รับโอกาสในการสัมภาษณ์คุณรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์นะครับสมาคมไลออนขอนแก่นปี2554ถึง2156ครับสวัสดีครับคุณรุ่งโรจน์ครับครับก็อยากให้คุณรุ่งโรจน์ช่วยแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการใช้แฮทโทนิกกับแชมพูนะครับในเรื่องของการ อยับยำผมร่วงแล้วกระตุ้นให้ทําให้เกิดเส้นผมนะครับในช่วงที่ผ่านมาผมโลดได้ทําการใช้ในเรื่องของชมพูกับเฮโทนิกนะครับช่วยเล่าประสบการณ์ก่อนใช้หลังใช้ของชมพูกับเฮโทนิกเป็นไงบ้างครับปีปีสี่เจ็ดครับผมจะร่วงนะครับโดยที่เห็นได้ชัดว่าผมไม่มีเลยครับตรงนี้ครับแล้วก็พอดีเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ซามโอตรงนี้ก็เลยใช้อ่า เริ่มใช้ปีห้าหนึ่งครับเสร็จแล้วใช้ไปครั้งแรกประมาณสักสองอาทิตย์ผมนี่จะนิ่มจะผิดสังเกตเลยผมนิ่มพอใช้ไปเนประมาณสักสามเดือนนะถึงจะเห็นผลผมจะขึ้นขึ้นสังเกตง่ายเพราะเป็นแดดผมอ๋อครับคนร้านร้านแต่ผมเลยดูว่าผมขึ้นจริงอ๋อแล้วผมมันก็นิ่มอแล้วก็ไวยาวมาได้ครับสบายกวามผมแข็งมากอ๋อไปไวผมไม่ได้ ครับแล้วอาการของลักษณะของเมื่อปุมขึ้นทางคุณลุงโรดมีลักษณะกันอย่างไรครับก็ผมเราก็ไว้ให้ยาวครับไว้ยาวเราจะเห็นว่าผุมั้นใช้ได้แล้วก็นิ่มไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอ๋อครับพี่ผมง่ายมีเรียบไปเลยนะตรงนี้ครับแล้วแต่ก่อนสภาพเส้นผมเป็นยังไงครับตอนตอนผมมันแข็งครับออบมันแข็งแล้วเราไว้ยกระมือดันออะครับ ก็อันนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของผู้ใช้นะครับในเรื่องของให้กริเด็และแชมพูนะครับอันนี้อยากจะขอให้ดูในส่วนของรูปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของรช่วยที่แจกด้วยนะครับรูปอันนี้สมัยเป็นนักเรียนสมัยเป็นนักเรียนแะสมัยเป็นหนุ่มแล้วเสร็จแล้วมาตอนตอนตรงนี้ที่ไปเคารพบศพพระพินามเธอปรากฏว่า เนี right ่ย ah ร้านมั่งเลยครับก็เลยไม่รู้ตัวว่าร้านมั่งพูดง่ายต่อมาก็มีคนแนะนำไม่ใช้ครับอันนี้เป็นช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ครับอายุปีกว่าปีเลยประมาณปีปีสองสองสองพันหนึ่สี่เจ็ดจะสมบู